จะยี่สิบบาทกันเลย ไปดีพี่แวะก่อนจ้าหอยทอดผัดไทยยี่สิบจ้า
นะครับใครจะ
ไปนะจ๊ะ
ไม่ต้องไปถึงหาดใหญ่ วันนี้มีมามากมายหลากหลายมาเดินดูเดินหากัน วันนี้มีมานะครับ
ไข่นี้ลงวันละกี่แผงครับ
ยี่สิบแผงค่ะ
โอ้โหยี่สิบแผงเลยเหรอครับ โอ้ขายดีแล้ว
ยี่สิบบาทเลยพี่แวะก่อนจ้าหอยทอดผัดไทยยี่สิบล้อเลยหอยทอดผัดไทยยี่สิบล้อเลย
ไปไส้สี่
ยี่สิบพี่แวะก่อนจ้าหอยทอดผัดไทยยี่สิบล้อเลย
นะครับ มีไส้แน่นๆวันนี้มีมา
นี่นะครับ เยอะนะครับยี่สิบนี่ครับไม่ใช่น้อยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่
ยี่สิบพี่แวะก่อนจ้าหอยทอดผัดไทยยี่สิบล้อเลย
ตลาดวัดโกกากนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสนะฮะ มาแนะนำร้านนะที่ขายถูกแล้วก็ขายดีด้วยนะครับ
ยี่สิบบาทเลยจ้า
ร้านนี้เป็นร้านหอยทอดลุงเหมือนนะฮะ ราคายี่สิบบาทนะครับ
ใจสี่
วันนี้กำลังทำเลยนะครับ ร้านนี้อ่าจุดพิเศษก็คือ ไข่นี่ใบต่อใบเลยนะฮะ นี่ครับ
ยี่สิบพี่แวะก่อนจ้าหอยทอดผัดไทยยี่สิบล้อเลย รอเลยพี่แวะก่อนจ้ายี่สิบบาทเลยจ้า ยี่สิบบาทเลยพี่แวะก่อนจ้า ยี่สิบไปเลย ก็ยี่สิบหอยทอดผัดไทยยี่สิบจะแวะก่อนจ้า แวะก่อนพี่ห่อเลยพี่เลยจ้า ยี่สิบยี่สิบไปเลย
ทางร้านนี่มาขายวันไหนบ้างนะครับที่นี่
มาวันพุธ วันพุธวันเสาร์
วันพุธกับวันเสาร์นะฮะสองวันนะครับ
นัดบ่าย
ครับผม ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ก็ประมาณบ่ายโมง
ครับ
บ่ายโมงถึงประมาณก็ใกล้ๆสองทุ่มอ่ะ
บ่ายโมงถึงประมาณสองทุ่มนะฮะครับ ราคายังไม่ขึ้นใช่ไหมฮะ
ยังยังยัง
ยังไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ข้าวของก็แพงหมดแล้วนะครับ แต่ลุงเหมือนยังขายราคาเดิมอยู่นะครับ
อืม
โอ้โห
แวะก่อนจ้าหอยทอดผัดไทยยี่สิบ
ราคายี่สิบบาทนี่ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ยพ่อขายตั้งแต่ห้าบาท
อันอันนั้นรุ่นรุ่นพ่อแล้วก็มารุ่นลูก
โอ้
พ่อขายตั้งแต่ห้าบาท
สองสองสองรุ่นเลยใช่ไหมฮะ
ห่อละห้าบาท
ครับ โอ้ขายมาตั้งแต่ห่อละห้าบาทนะฮะ
แล้วก็มาเท่าไหร่สิบห้าบาท
ครับ
แล้วก็มาเนี่ยอยู่ยี่สิบเนี่ย
ครับ
กำลังคิดอยู่
ทำคิดอยู่ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะฮะ
เออวันนี้มะพร้าวอ่อนมะพร้าวน้ำหอม เออหรืออยากได้มะพร้าวห้าว
ของ อะไรก็ขึ้นหมดแล้วตอนนี้นะฮะ
เออเอาไปปลูก เออเอาไปปลูกตามตลาดกะทิวันนี้มีนะครับเออจะเป็นลองกองวันนี้ลิ้นจี่
กี่ปีแล้วครับที่ขายมาเนี่ยครับ
ลิ้นจี่จักรพรรดิ นะครับเออวันนี้
สี่สิบปีแล้ว
ก็ตั้งแต่รุ่นพ่อ
หวานหวานกรอบ
ครับ
วันนี้ใครอยากทานลิ้นจี่
โอ้โห อันนี้
นะครับหวานฉ่ำ
ลูกลูกลูกหลานมานี่เป็นรุ่นเหลนนี่ก็ยังขายหอยทอดหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ครับ
ฝรั่งกิมจูช่วงนี้ฝรั่งกิมจูจะเยอะสักนิดนึง
ก็ใครที่เห็นนะครับป้ายหอยทอดลุงเหมือนนะครับ
ใครอยากทาน
ก็จะเป็น
นะครับตอนนี้มะม่วงพอซาเลย
ลูกนะครับไม่ลูกก็หลานนะครับ
นะครับ เออก็เดินดูเดินหากันนะครับวันนี้
ยี่สิบพี่แวะก่อนจ้าหอยทอดผัดไทยยี่สิบพี่ร้อนๆแวะก่อนจ้า ค่ะ ยี่สิบบาทเลยพี่แวะก่อนจ้าหอยทอดผัดไทยยี่สิบล้อเลย เอาล้อเลยพี่แวะก่อนจ้ายี่สิบบาทเลยจ้า
นี่ไข่นะครับไข่นี้ลงวันละกี่แผงครับ
ยี่สิบแผงค่ะ
โอ้โหยี่สิบแผงเลยเหรอครับ โอ้ขายดีแล้ว
ที่นี่ประมาณยี่สิบไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบแผงนะครับที่นี่นะโอ้
ใช่
นี่ครับ
ไข่ทอดผัดไทยพี่แวะก่อนจ้าห่อละยี่เลยจ้ายี่สิบยี่สิบกันเลย
อันนี้ นี่เสร็จแล้วนะฮะ ผัดไทยนี่ก็ยี่สิบเหมือนกันแล้วครับ
นี้ข้าวหลามแซ่บเวอร์ยังมีอยู่
ยี่สิบบาทจ้า
โอ้ยี่สิบบาท
ใครอยากทาน
แล้วทางร้านมีนี่ด้วยนะครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้ไข่เป็ดไข่ไก่สดๆจากฟาร์มยังมี
เบอร์เกอร์นะครับ เป็นเบอร์เกอร์อะไรนะครับนี่
เลือกไก่ค่ะ
อยู่นะครับ
เบอร์เกอร์ไก่นะครับ
จ้ายี่สิบบาทเท่า
โอ
จะเป็นหมู
้
กันจ้า
ยี่สิบบาทเท่ากันเลยนะครับ
สดวันนี้หมูสดไก่สดนะครับหรือจะเป็นซาลาเปาไส้กุ้ง
ยี่สิบพี่แวะก่อนจ้าหอยทอดผัดไทยยี่สิบล้อเลย
นะครับ วันนี้ไส้แน่นๆวันนี้มีมา
นี่นะครับ เยอะนะครับยี่สิบนะครับไม่ใช่น้อยนะครับ
ยี่สิบบาทเลยพี่แวะก่อนจ้าหอยทอดผัดไทยพี่ร้อนๆห่อละยี่กันเลย ยี่สิบบาทเลยค่ะแวะก่อนจ้า
ทางร้านนี่มีรับออกหน้างานไหมฮะ
รับครับ
รับใช่ไหมฮะ
รับออกงานจ้า
เบอร์อะไรนะครับที่ร้าน
ศูนย์เนี่ยเบอร์ประจำเลยเนาะ
มันไม่ค่อยชัดนะฮะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่
สามแปดสามสาม
สามแปดสามสาม
จ้า
ครับผม โทรมาหาคุณพี่อะไรนะครับ
พี่สวยค่ะ
พี่สวยนะฮะครับโทรมาหาพี่สวยได้เลยนะฮะ
จ้า ครับ เลย
ก็ใครจะเอาไปออกงานนะครับก็เอาไปออกกันได้นะฮะ
รอเลยพี่แวะก่อนจะยี่สิบบาทเลยจ้า
ต้องโทรหาล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันไหมฮะ
ใช่ค่ะหนึ่งถึงสองวันค่ะ
ครับ อ่าหนึ่งสองวันนะครับ
จ้าอย่างละหนึ่งนะคะ ยี่สิบบาทพี่แวะก่อนจ้า
ของกินสมัยนี้หายากนะครับยี่สิบบาทนะครับไม่ค่อยมี
วันนี้ครบเครื่องเรื่องหมูกระทะ
ยี่สิบพี่แวะก่อนจ้าอะไรดีจ้าหอยทอดผัดไทยพี่ร้อนๆห่อละยี่จ้า
นะครับใครอยาก ทำหมูกระทะรับประทานกันเองที่บ้านวันนี้เขามีมา
ยี่สิบร้อนเลย
นะครับจะเป็นหมูสไลด์หมูหมัก
อันนี้น่าจะเป็นผัดไทยใช่ไหมครับ
ผัดไทยห่อไข่ครับ
นะครับจะเป็นน้ำจิ้มวันนี้น้ำจิ้มเขาก็มี
ผัดไทยห่อไข่นะครับ
นะครับ ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลา
ยี่สิบบาทเลยพี่แวะก่อนจ้า
นะครับ หรือจะเป็นไส้กรอกฮอทดอกนะครับ จะเป็น
โอ้ผัดไทยนี่ผัดไปแล้วนะฮะ
มากมายหลากหลายนะครับ ปูอัดมีเต้าหู้ปลามี
ยี่สิบพี่ร้อนๆแวะก่อนจ้า
นะครับ ใครจะทำหมูกระทะรับประทานกันเองที่บ้าน นะครับก็ ไปเดินดูเดินหากันวันนี้เขามีมา
เนี่ยครับยี่สิบบาทนะฮะ
นะครับหรืออยากจะทานสเต็กวันนี้ครบเครื่องเรื่องสเต็กเชฟนิกมาสเต็กหมูสเต็กปลาสเต็กไก่
อิ่มพอดีครับยี่สิบบาท
ผัดไทยพี่แวะก่อนจะยี่สิบร้อนเลย
นะครับก็สั่งกันได้ นะครับหรือจะเป็นของฝากจากตลาดกิมหยงวันนี้นะครับเอ่อไม่ต้องไปถึงหาดใหญ่ วันนี้มีมานะครับใครอยากได้ของฝากนะครับจะเป็นสาหร่ายทะเลขนมอบกรอบต่างๆวันนี้
ยี่สิบบาทเลยพี่แวะก่อนจ้า
นะครับมากมายหลากหลายมาเดินดูเดินหากัน วันนี้มีมานะครับวันนี้จะเป็นบาร์บีคิวหมูบาร์บีคิวไก่จะเป็นสลัดผัก วันนี้เขาก็มี
โอ้ใส่ถั่วป่นด้วยนะฮะ
นะครับ
มีถั่วป่นมีมะนาวนะครับ
ไปเดินดูเดินหากัน
มี พริกนะครับมีน้ำตาลนะครับ
หรืออยากจะทานหมูสะเต๊ะวันนี้หมูสะเต๊ะมีนะครับ
หอยทอดผัดไทยพี่แวะก่อนจ้าห่อละยี่กันเลย
จะเป็นหลังอุโบสถวันนี้
ยี่สิบบาทเลยพี่แวะก่อนจ้า ยี่สิบยี่สิบพี่ร้อนๆแวะก่อนจ้า
นะครับเจ๊หวยเจ้าเก่าวันนี้มีมา
รอเลยพี่แวะก่อนจ้ายี่สิบบาทกันเลย ไปดีพี่แวะก่อนจ้าหอยทอดผัดไทยยี่สิบจ้า ผัดไทยหนึ่งนะคะ
เออวันนี้แกงใต้ยังมีอยู่ใครอยากทานแกงใต้
แวะก่อนพี่ห่อละยี่เลยจ้า
นะครับเออจะเป็นคั่วกลิ้งจะเป็นแกง ปลาดุกนะครับเออวันนี้มีนะครับหรือจะเป็นพริกแกงใต้ เออวันนี้เขาก็มีมา
ค่ะเบอร์เกอร์ยี่สิบหอยทอดผัดไทยยี่สิบจ้าเลือกก่อนค่ะ
นะครับเดินดูเดินหากันวันนี้ นะครับใครจะ
ไปนะจ๊ะ
จะเป็นส้มตำวันนี้ส้มตำมี
จ้าม่วงสุกไข่สี่ห่อจ้า
นะครับ
ยี่สิบค่ะยี่สิบทางร้านเลยพี่เลือกเลย
ครับหลวงพ่อพระครูวิสุทธิสิทธิคุณเจ้าคณะตำบลโกรกกากเจ้าวาดวัดโกรกกาก นะครับท่านก็จัดให้มีการอุปสมบทหมู่ นะครับก็ขอเชิญใครที่ลูกหลานนะครับยังไม่ได้อุปสมบท นะครับหรือยังไม่ได้บวช อายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์ นะครับก็ไปสมัครบวชกับท่านได้
ไปดีพี่เลือกเลยจ้า
นะครับ ทุกวัน
ผัดไทยสองนะคะ
นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
หอยทอดเหรอ
จ้าผัดไทยสองค่ะ ของพี่อะไรนะ จ้า ขอบคุณค่ะ
เป็กไว้มีด้วย
ไข่ทอดหนึ่งเนาะ ค่ะ
วันนี้ปลาเค็มจะเป็นปลานิลมี
ยี่สิบพี่แวะก่อนจ้า
ปลาเสียดเค็มมีปลาสีเสียดมี เด็กรุ่นหลังไม่รู้ว่าเป็นยังไงปลาสีเสียด วันนี้เขามีมานะครับปลาสีเสียดเค็ม นะครับเดินดูเดินหากัน
หอยที่ร้านนี้ใช้เป็นหอยสดเลยนะฮะ
หอยสด
ครับผม ลงเยอะไหมครับหอยวันนี้ครับ
วันนี้ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบโล
ยี่สิบโลนะฮะโหนี่นะครับ
ก็เตรียมมายี่สิบหมดไม่หมด
ครับ <laughs> ตัวใหญ่เลยนะนี่
ผัดไทยร้อยเลยพี่แวะก่อนจะยี่สิบร้อยเลย
ยอดขาย ดีมากนะครับ
ร้อยเลยพี่แวะก่อนจะยี่สิบบาทเลยจ้า ร้อยเลยพี่แวะก่อนจะยี่สิบยี่สิบกันเลยหอยทอดผัดไทยพี่แวะก่อนจ้า
ขายยี่ขายยี่สิบถ้าไม่เกินสามร้อย
ครับ
ไม่ได้อะไร
ไม่ได้อะไรนะฮะเพราะว่าโอ้โห
พี่ห่อละยี่สั่งได้จะยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบเองนะ <laughs> ยอดขายต้องดีนะครับยี่สิบนะฮะไม่งั้นโอ้โห จะเอากำไรจากไหนนะครับ
พี่ห่อจ้าสั่งได้ค่ะยี่สิบบาท
ผมว่าน่าจะมีห้าร้อยห่อนะครับเนี่ย น่าน่า
ประมาณนั้น
น่าน่าจะได้นะ
ประมาณนั้น
ครับ น่าจะได้นะครับถ้าไม่ได้ห้าร้อยห่อเนี่ยผมว่า แย่เลยครับ
พี่แวะก่อนจ้าหอยทอดผัดไทยยี่สิบร้อยเลย
ไข่นี่ไม่ใช่ไข่ลูกเล็กๆนะครับไข่เนี่ยเป็นไข่ดีเลยนะครับ ไซส์ดีเลยนะ
หอยทอดผัดไทยร้อยเลยพี่แวะก่อนจะยี่สิบยี่สิบกันเลย ยี่สิบบาทเลยพี่แวะก่อนจ้า หอยทอดผัดไทยร้อยเลยพี่ห่อละยี่จ้ายี่สิบยี่สิบร้อยเลย ยี่สิบบาทค่ะแวะก่อนจ้า หอยทอดผัดไทยร้อยเลยพี่แวะก่อนจ้าห่อละยี่จ้า ร้อยเลยพี่แวะก่อนจะยี่สิบบาทเลยจ้า หอยทอดผัดไทยพี่แวะก่อนจะยี่สิบบาทรอเลย รอเลยพี่แวะก่อนจ้าห่อละยี่เลยจ้า ไปดีพี่แวะก่อนจ้าหอยทอดผัดไทยยี่สิบรอเลย
ก็
บ้านเลยพี่แวะก่อนจ้า
หนึ่งห่อ
นี้เลยค่ะ ยี่สิบโลเลย เอาละเลยพี่แวะก่อนจ้าห่อละยี่ก็เลย ยี่สิบบาทจ้ากี่ห่อคะ กี่กล่องจ้า ยี่สิบบาททุกอย่างพี่เลือกเลยรวมได้จ้ะ จ้าสามกล่องค่ะ ยี่สิบพี่แวะก่อนจ้าหอยทอดผัดไทยยี่สิบรอเลยสอนสี่จ้ากี่ห่อพี่สั่งได้จ้า ค่ะหอยทอดนะคะ จ้าขอบคุณค่ะหอยทอด ได้จ้า รอเลยพี่แวะก่อนจ้ายี่สิบยี่สิบกันเลยขอบคุณค่ะ รอเลยพี่แวะก่อนจ้ายี่สิบรอเลย หอยทอดผัดไทยรอเลยพี่แวะก่อนจ้าห่อละยี่เลยจ้า ยี่สิบบาทเลยพี่ร้อนๆแวะก่อน
มีขายตรงตรงไหนบ้างนะครับอ่าบอกท่านผู้ชมนะครับว่าขายตรงไหนบ้าง
วันอังคารวัดคลองตันจ้าวันพุธโกกากวันพฤหัสวัดใหญ่บ้านบ่อจ้าวันศุกร์บางตะคอยจ้า
ครับ ครับ ครับ
วันเสาร์โกกาก
โกกากนะฮะโอ้
ค่ะ
ขายอยู่ หลายที่เลยนะครับ
จ้าหยุดวันจันทร์วันเดียวค่ะวันอาทิตย์บางแก้ว
ครับ ครับวันอาทิตย์บางแก้วนะครับ
จ้า
บางแก้วจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ไม่หยุด
ตลาดนัดบางแก้วนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ยี่สิบพีแวะก่อนจ้าหอยทอดผัดไทยยี่สิบรอเลย รอเลยพี่ห่อละยี่จ้าแวะก่อนจ้ายี่สิบยี่สิบกันเลย รอเลยพี่แวะก่อนจ้ายี่สิบบาทเลยจ้า แวะก่อนพี่ห่อละยี่จ้า ยี่สิบบาทเลยพี่แวะก่อนจ้า สวัสดีพี่เลือกก่อนจ้าหอยทอดผัดไทยยี่สิบเบอร์เกอร์ยี่สิบจ้าพี่ห่อจ้า สองห่อเนาะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ แวะมาดูได้จ้าหอยใหญ่ไข่แดงลุงเหมือนจ้า
ครับ
หอยใหญ่นะพี่ยี่สิบบาท
ครับ ก็ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะฮะที่นี่
บ่ายโมงถึงสองทุ่มจ้า
ครับบ่ายโมงสองทุ่มนะก็มาอุดหนุนก็ได้นะครับครับผม
จ้า
อ่าวันนี้ก็ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
ครับรวยๆเฮงๆนะครับ
จ้า
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ